ก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้มากับ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ตู้แช่ นะครับ ตู้แช่น้ำยา สี่ศูนย์เจ็ด ก็มี เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายรูปไปหน่อย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับนายช่างซ่อมได้นะครับวันนี้ ก็มางานตู้แช่นะครับ ก็มีเพื่อนๆเรียกร้องมาเรื่องงานตู้แช่นะครับให้ถ่ายรูป อ่าโชว์หน่อยโม้หน่อยนะครับก็เดี๋ยว ลองดูครับผมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยว ก็สำหรับงานตู้แช่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็วันตอนนี้ตัวน้ำยา สี่ศูนย์เจ็ด พอดีผมรื้อมาแล้วนะครับ ก็เวลาเราตรวจเช็คก็ต้องมี เอ่อ อย่าลืมนะครับพกคลิปแอมนะครับคลิปแอม คลิปแอม คลิปแอมคลิปแอม ตรวจเช็ค งานตู้แช่ทุกงานนะครับ คลิปแอมสำคัญนะครับคลิปแอม ก็มีคลิปแอมเขียวสุนะครับ สองตัวนะครับ หายนะครับตอนนี้เหลือดู เขียวสุใช้ได้ประมาณสองตัวนะครับ เขียวสุสองตัวก็เช็ค สองเฟสก่อนนะครับ เราวัดแอมก่อนนะครับวัดแอมก่อน ตรวจเช็คแอมก่อน ก็มากับคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ โมเดล เอ จี บี สี่สอง เอฟ นะครับตัวนี้เป็น ตู้แช่ประมาณ สี่หมื่น บี ที ยู นะครับ สี่หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ แล้วขอสงวนสิทธิ์ในการแจ้งว่าเป็นที่ไหนนะครับเพราะว่า เป็นงานระบบนะครับ เดี๋ยวเขามาเห็นแล้วจะ ผมจะซวยนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ขอสงวนสิทธิ์ว่าเป็นที่ไหนนะครับ เอาว่าเป็นงานระบบแล้วกันนะครับ แปดจุดแปด นะครับเดี๋ยวดูน้ำยานะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ เดี๋ยว เราจะวัดแรงดันนะครับ เอาเข้ามาดิ อืมเป็นเกจใช้เกจวัดนะครับ ใช้เกจวัด อ่ะ เดี๋ยวดูแรงดูแรงดันว่าได้เท่าไหร่ สีเหลือง เออเดี๋ยวไปซื้อนั้นด้วยนะ ซื้อซีลอย่าลืมซีลไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ซีลไม่ค่อย work แล้ว ซีล ของทักโก้ พังง่ายนะซีลทักโก้แต่ว่าใช้ดีอยู่ ผมมือหนักด้วยไงปรับ ขันแน่นนะครับ แล้วก็ zero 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 gauge ให้เป๊ะเลยนะครับ ก็ขันนะครับให้ให้อยู่ที่เลขศูนย์ ได้เป๊ะนะครับ โอเค ปิด ปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วให้หมดก่อน ปิดวาล์วปิดวาล์ว เดี๋ยวมันน้ำยาจะออก ขึ้นไปสิบแอมป์ อ๋อเดี๋ยว วัดโลนะครับ วัดโลก็สังเกตท่อใหญ่นะครับง่ายๆนะครับ ท่อใหญ่ต้องรีบหน่อยครับต้องรีบต้องเร็ว ปริมาณน้ำยา ได้ยี่สิบแปดนะครับตอนเร่งรอบนะครับ ก็ ตอนนี้แดดมันร้อนนะครับอากาศภายนอกประมาณสามสิบองศาครับ เก้ากว่า น้ำยาน่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบกว่านะครับ ประมาณประมาณสามสิบห้านะครับน้ำยาอย่างน้อยเนี่ยน้ำยาน้อยนะครับตอนนี้ ความร้อนก็ต้องใช้มืออังเอานะครับเครื่องมือหายไปแล้ว นี่ตัวตัวยิงความร้อนอยู่ไหนนะ หายหมดแล้วนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด เอฟ สี่ศูนย์เจ็ด เอฟ ไม่ต้องคว่ำถังก็ได้นะครับ แต่นี่คว่ำเพราะว่าได้มันมันได้รวดเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเติมนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ผมไล่เลยไล่อากาศเลยนะครับ สัก น้ำยาไม่รู้หายไปไหนนะครับ ขาดเยอะนะครับเนี่ย แปดกว่านะครับ ตอนนี้ เดิมๆมันต้องเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะครับ มีความเย็นเป็น เกล็ดน้ำแข็งนะครับตัวนู้นไม่เป็นนะครับ มันสเปคเดียวกันเราก็ซ่อมง่ายหน่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ พอเติมน้ำยาเริ่มเป็นแล้วเพราะน้ำยาไหลผ่าน ดูความร้อนนะครับความร้อน ความร้อนนะครับเทียบกันนะครับโดยใช้การสัมผัสนะครับ ก็คือไม่พอนะตัวนี้ยังไม่ร้อนนะครับ แต่ก็ต้องวัดแอมป์ด้วยนะครับอันตรายนะครับ ตู้นี้เพิ่งล้างนะครับรู้สึกว่า พอยังสวยอยู่ครับ เพิ่งล้าง เดี๋ยวเอาให้ได้สามสิบห้าก่อนนะครับ น้ำยา อินเวอร์เตอร์น้ำยา มันหลุมน้ำยามันแล้วแต่เร่งรอบด้วยนะครับ สามสิบแล้วนะครับ เอาที่สามห้าก่อนนะครับ รอบสูงสุด เก้าแอมป์นะครับ เท่าไหร่ละทั้งหมด เยอะไปแล้ว พอแล้ว ความร้อนมาแล้วครับเริ่มมาโอเค สิบกว่านะครับ อินเวอร์เตอร์บอกน้ำยาเป๊ะไม่ได้มึนๆนะครับ ต้องประมาณเอาใช้ความรู้สึกเวลาเติมนะครับ มันจะไม่เป๊ะมันสมมติว่าน้ำยา กินอยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบอะไรประมาณนั้นครับ ต้องดูตอนที่มันเร่งรอบมันเร่งหรือไม่เร่งรอบเกียร์หนึ่งเกียร์สองสามนะครับ เติมมากก็ไม่ได้นะครับเสี่ยง ดูความร้อน โอเคแล้วร้อนขึ้น สี่สิบสี่ใช่ไหม โอเค พอนะครับพอก่อน ก็คลายในสายหมดเลยนะครับ เพื่อความประหยัด ปิดแล้ว ปิดแล้วนะครับ คลายออกไปหมดเลย ตาแมวใสนะครับ จะดูที่ ต้องดูที่ความร้อนนะครับความรู้สึกนะครับ ดูที่ความร้อนความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกของความร้อนนะครับเพราะว่าเราไปอิงกับตัวอื่นไม่ได้นะ นะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันวิ่ง มันจะสวิงอยู่เรื่อยๆนะครับให้ประมาณต้องประมาณเอาไม่เหมือนระบบธรรมดานะครับ ต้องใช้ความรู้สึกช่วยนะครับ เก้าจุดสี่ นะครับก็แอมโอเคอยู่ เดี๋ยวดูโค้ดนะครับโค้ด อี แอล ที จากการทำงานเนื่องจากอุณหภูมิ discharge เกินหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ซี เอ บวก อี เอ ไอ นะครับจากการทำงานเนื่องจาก pressure switch นะครับ pressure switch ต่ำกว่า สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ อี ไอ เอ นะครับจากการทำงานจาก driver นะครับ อี แอล พี ตัดสวิตช์แรงดันไฟฟ้าที่ความถี่ ที่ไฟฟ้าที่ ยี่สิบเอ็ด พี เอส ไอ นะครับ แอล เอ แจ้งเตือนมีแรงดันทางด้านโลต่ำกว่า ยี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับ เอ่อ พี หนึ่ง ก็คือเซนเซอร์ พี หนึ่ง ชำรุดหรืออ่านค่าไม่ได้นะครับ พี สาม ก็คือเซนเซอร์ พี สาม ชำรุด อ่านค่าไม่ได้นะครับ คอมเพรสเซอร์ค่อนข้างร้อนนะครับ เก้าสิบหก องศานะครับ ค่อนข้างร้อน ก็คือวิธีการนะครับตรวจเช็ค หัวคอมนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์จับอยู่นะครับ ก็คือได้เก้าสิบหกองศาถือว่า ความร้อนสูงนะครับ เกือบร้อยนะเกือบร้อยองศานะครับมันจะไปตัดที่ร้อยองศานะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผม เอาถ่ายรูปหน่อย คลิกมาเลยถ่าย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พอเป็นพอเป็นแนวทางในการซ่อม ห้องเย็นนะครับ ตู้แช่ใหญ่นะครับแล้วเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ดูเป็นแนวทางนะครับผม แต่ว่าสำหรับอินเวอร์เตอร์มันไม่เป๊ะนะครับ ต้องรู้ว่าน้ำยาตัวไหนนะครับ ความร้อนประมาณไหนนะครับ ล้างหรือยังนะครับ พัดลมรอบเดินเบาโอเคไหมครับ หลายอย่างครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็พอเป็นแนวทางเทคนิคนะครับขอบคุณครับ
สิบนะ
อืม
สิบนะ
อืม